รถไฟจอดเรียบร้อย อันนี้แคนเลียนแบบเสียงกีตาร์ครับพี่น้อง ดนตรีอีสาน แต่ว่าเฮามาเรียบเรียงใส่กับดนตรีสากลได้ ฮึดฮึด โอ้ไล่สเกลฮึดตึงฮึดตึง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 
นี่บ่เขาได้ละเนี่ยอันนี้คนว่ากบนาหาได้ละเนี่ยบัดนี้กบนาสามเนี่ยนาสามจึงถุนจงมันเข่าพด
สุดยอดพี่น้อง ลูกเล่นแล้วลูกอ้อน
นี่ตัวเดียวนะครับเนี่ยกันสามตัว นี่แค่นั้นแหละครับ
โอ้ฝนจะตกเด้ออึ่งคองรัดทางแล้ว ไก่ออกแล้วไก่ออกแล้ว รถไฟออกแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ออกจากเมืองร้อยเอ็ด ไปเรื่อยๆ นี่ขบวนรถไฟจากหมอลำพาเพลิน ใกล้จอดแล้ว
ไก่ย่างจ้าไก่ย่าง เตรียมหลอดจะเตรียมหลอด โอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยง หนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์ครับ เขาโค จะโคโคต หนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์ครับ ก่อนออกอ่านหนังสือก่อนนำทางรถไฟครับ
ก่อนรถไฟสิออกอ่านหนังสือนำทางก่อน ตอนนี้ขบวนงัว กำลังสิเคลื่อนมาหารถไฟ ตอนนี้อ่านหนังสือ เจ้าน้อยก็สิเดินทางเข้าสู่ศาลาต่อไป นกกระเว้า นกกระเว้าก็มา เตรียมเสบียงเด้อเตรียมของเด้อพวกข้าไม่ขาย รถไฟสิออกอีกแล้ว อ่ะ เริ่มซับล่างแล้ว เป็นอย่างน้อบ้านนี้ สงสัยเกิดอุบัติเหตุว่ะ รถพยาบาลก็มา รถไฟจอดเรียบร้อยอันนี้ผ่านไปเป็นไล่รถไฟแต่ล่างนะพ่อเนาะ
ครับรถไฟไต่ล่างครับผมครับผม คือรถไฟเนี่ยมันเป็นสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
สังเกตเบิ่งรถไฟตะกี้ผมมีน้ำมันเนี่ยลูก
ครับ
ใส่น้ำมันนะแต่ก่อนๆน้ำอยู่น้ำหนองสานะครับ
ใส่น้ำครับ
คือว่าตรงๆว่าขันเติมน้ำมันในโทษที่ต้องจอดก่อนคำว่าน้ำมันก็ว่าเป็นน้ำมันได้เอาน้ำอยู่ในสาเขาเนี่ยน้ำธรรมดานี่แหละครับผม
ครับ
หยอดใส่หยอดใส่แล้วก็ไปครับตะกี้ครับ
ครับ
คันมองได้ไกลก็ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างถึงไม่ช่างก็ถึงช่างมาแสดงว่าไกลเติบอยู่เชียงใหม่ครับ
ครับ
พอเคยไปเชียงใหม่อยู่ตะกี้ไปขี่รถไฟแต่ซื้อมือนี่รถไฟซื้อเหมือนเขาเจ้าบ่ได้ใส่น้ำมันดอกบ่ได้ใส่น้ำดอกซื้อมือนี่
ครับ
ใส่น้ำมันแบบคล้ายๆน้ำมันสมัยใหม่ดีเซลผมเป็นสิ้นผมโมโหจักพอรถไฟที่ยังน้ำมันสลายยังบ่หูจักกันครับนี่
ครับ
มันก็เลยเป็นไล่มาแต่ตามในเกมรถไฟนี่เขามารถไฟคือสมัยก่อนๆหมอแค่ถกเก่าตะกี้บ่มีการไขไก่ย่างนะครับคือว่าเขาเจ้าเป้าพื้นๆไปซื่อๆครับ
โอ้ครับ
บัดนี้พอเลยมาดัดแปลงมาไก่ย่างไก่ย่างตามธรรมรถไฟต้องมีการไขไก่ย่างก่อนครับเวลาที่เขาสถานีหัวลำโพงกับสร้างไซกับสร้างปันไฟกับสร้างไก่ย่างไก่ย่างจากก็มีแต่กี้ผันเป้าแล้วเลยครับบ่มีการไขไก่ย่างบัดนี้พอเลยมาดัดแปลงเป็นไก่ย่างครับบ่ว่าตั้งแต่ไล่นี่ไล่นี่นักศึกษาอยู่มมสสารคามไปประกวดไล่นี่
ครับ
ได้ที่หนึ่งเลยครับผมครับผมบ่พอได้นักศึกษาได้ที่หนึ่งพ่อบ่ได้ดอกพ่อไม่ได้ศูนย์ครับอยู่แล้วนักศึกษาได้ที่หนึ่งพ่อก็เลยแต่ว่าไล่นี่บ่ได้สูงก็เลยกสิทธิ์ผู้ใดได้เอาไปเลยครับบ่ได้สูงก็เลยกสิทธิ์ว่าไล่นี่บ่ต้องเป่าเด้อผมบ่ได้ว่าคืออยากให้ลูกให้หลานได้หูจักมันทำไรแค่ที่สารเฮานี่มันไปเองไหนเป็นพื้นถึงแต่ตอนไหนอยากให้หูจักครับนี่ครับ
ครับผมโอ้นี่เป็นที่ไปที่มานะครับพอนี่ประยุกต์ใส่เอาขายไก่ย่างขายสิ้นหลอดขายข้าวโพดโอ้เอามาใส่ประยุกต์ใส่
อย่าบ่ลูกเมื่อกี้นี่เมื่อแสกผู้ใดก็พวกก็เป่าดีเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ครับผม
กระจ้างว่าที่เหรอครับ
เป่าดีปานเสียเมื่อแสกอะไรครับเมื่อคีย์บอร์ดก็เล่นดีปานหยังครับเล่นดีปานหยังสังเกตเบิ่งเขาเจ้าเล่นนี่ตามเมื่อกี้คีย์บอร์ดนี่ว่าตาข่อยกับบอร์ดต้องขอโทษมันก็ว่าเลี้ยงชีวิตข่อยแน่หรอวะ คีย์บอร์ดที่ผมจำเสียงได้เยอะที่ไล่ตั้งแต่พี่ได้คีย์บอร์ดสมัยเก่าดิ
เอาลองเบิ่งครับพ่อ โอ้คืออีหลีตัวละเนาะ แม่นบอกอาจารย์หน่อย โอ้
นี่บัดนี้บัดนี้รุ่นนี้ต่อไปได้ป่ะเนี่ยมันมีอยู่ขี้หนึ่งอีกขี้ยังไม่จักกันต่อไปแล้วเนาะ
โอ้เกิดหอดสมัยแต่ก่อน เสียงคีย์บอร์ดแต่ก่อนสมัยแต่กี้
นี่รุ่นหนึ่งเดียวป่ะเนี่ยรุ่นต่อไปพอไปอัดให้บดินศรีวงศาครับสวรรค์เจ้าหน้านี่คีย์บอร์ดรุ่นหนึ่งตั้งค่ะเด้อนี่เรียบไปมีเด้อ นี่รุ่นนั้นต่างหากรุ่นต่อไปเป็นรุ่นเสียงมาไหมเป็นไหมเนี่ย
โอ้คีย์บอร์ดนี่มีหลายรุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
นี่แหละครับนี่เราพอจำได้นะครับเพราะว่าถ้าคีย์บอร์ดแม้แต่กีตาร์เห็นได้แค่นี้ลูก
ยังกีตาร์ก็ได้บ่พ่ออันนี้เป็น
เอาแค่นี้แหละกีตาร์ได้จำจากวงเฮาเนี่ยแหละวงที่เรียนไปตอนแรกอันพอรถเล่บี้วงเอาไม่ยังเล่ยังของหันนะ
พอรถเมลี่เนี่ยครับพ่อ
เมลี่ขอโทษปากเพชรแม่บี้พะนะ แต่จำดอกกีตาร์เดี๋ยวว่าได้จำเสียงแสกนะครับ
ลองเมืองพ่อเทียบเสียงครับ โอ้คืออีหลีตัว
อันมือกวางตียังว่ากีตาร์พอยังเตียงว่าให้พอตีขวดจะบ่นะครับบ่แรงมากไก่บ่เขียวใส่หัว เอ้ยมาตีขวดให้พ่อเนี่ยเพื่อกวางผู้หลุบล่อๆครับผม โอเคครับ
โอเคครับ อันนี้แคนเลียนแบบเสียงกีตาร์ครับพี่น้อง ดนตรีอีสาน แต่ว่าเฮามาเรียบเรียงใส่กับดนตรีสากลได้ ฮึดฮึด โอ้ไล่สเกล โอ้ลีลา ฮึดฮึดฮึด โอ้ยเกินหอดไม่เกินแจ็คสันดิ เฮ้ยลูกอ่อน ฮึดตึงฮึดตึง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 ฮึด ฮึดตึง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  ก็จังชีวิตเต้นบาสโลม เปลี่ยนจังหวะพี่น้องวันนี้ เป็นจังหวะเสิงฮึด ใส่ลูกไล่แค้น โอ้ยขากหลายพี่น้องเอ้ย ฮึดฮึดไผบุมวนกับสร้างข่อยสีมวน ฮึดฮึด โอ้ยเอวดีหน่อยพอเนาะ นั่น สองมือกำเต่าเอวเดาปากดูด ฮึดฮึดนั่นฮึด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  โอ้ยไผได้ผัวเป็นหมอแค้นนี่สุดยอด โอ้ยว่าแต่สายพินสีขาด ฮึดฮึด แข็งขี้ไหมพี่น้อง สุดยอดมือกลองครับ เคียงขี้มาอีกแล้ว ฮึดฮึด เป็นหม้อแค้นดีอย่างหนึ่ง ลิ้นไว้ สุดยอดพี่น้อง ลูกเล่นแล้วลูกอ้อน สวดสวดพี่น้องโอ้ยนี่เป็นเสียงกีตาร์แล้วก็เป็นเสียงพิณ
ครับเอาพิณประกบพร้อมเลยครับผม
โอ้
ครับ
พ่อผมได้ยินนี่พ่อนี่บ่ว่าเฮ็ดแต่เสียงพิณเสียงไม้โอแกนเสียงแสกพ่อเฮ็ดเสียงอันนั้นนะพ่อผมมักแฮง
ครับ เสียงหยังฮะ
อันเขาเทียบเวลาตอนนี้มันสิ6 โมงอะนะพ่อตอนนี้
แม่นบ่เทียบเวลาเนาะ
แม่นครับ
เทียบเวลาเนาะ
ครับสิ6 โมงพอดีครับ
เทียบเวลาต้องมีการขึ้นเสียงก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ เวลา 18 นาฬิกามันแต่ว่าท่านหอดสมัย
โอ้ยคักอีดีพ่อนี่อัจฉริยะดี
เว้าพื้นแค้นนี่เฮ็ดได้สู่เสียงอีหลีเนาะ
กาพ่อได้ลูก
ห่วยคักเนาะ
พ่อได้
พอ
ครับ
เจ้าเฮ็ดเสียงกระป๋อมไม่ค่อยฟังเนี่ย
กระป๋อมเนี่ย
เสียงกระป๋อม
มันดังยังสี่กระป๋อมมา
คนดังยังไงพ่อ กระป๋อมกัดกัน
มีเสียงหนึ่งอยู่ฟังที่ลูกมาเนี่ย
เสียงยังพ่อ
อันบ้านลูกเคยมีสากไฟฟ้าวะครับ
สร้างไฟฟ้า
มี
อันคือยังสี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีการเหตุเฮี้ยนเกิดขึ้นนะครับผม
โอ้
เหตุเฮี้ยนนี่ต้องมีกบใสใหม่นะครับ
กบสอยไหม
กบใสใหม่ไม่มีอะไรกบเด้ รุ่นแรกกับกบไฟฟ้ารุ่นโอ้บ่เป็นรุ่นแรกกบมือเฮานี่ละ กบมือเดี๋ยวมันไฟฟ้าเด้
ยู่เอายู่เอา
ถูยังสี่กบมือสังเกตว่ากบมือสมัยตะกี้ครับ อันนี้กบมือได้กันเนี่ยมาดิไฟฟ้าได้ครับ
พ่อ เบิ่งหันคือจังหมูมันสิอยากกินห้ำไปซั่นนะพ่อ
กบมือเมื่อกี้เนี่ยบัดนี้กบต่อไปไฟฟ้า มันมีหลายกบได้หลายแบบเด้ นาหาก็มี นาสามก็มี นาหาหลายเบอร์บัดนี้นาหานี่ถูบ่เขาเด้ไม่ก็ไม่แกนแกนบัดนี้เพิ่นเสียบปลักถูได้บัดนี้ นี่บ่เขาได้ละเนี่ยอันนี้คนว่ากบนาหาได้ละเนี่ยบัดนี้กบนาสามเนี่ยนาสามทั้งถูทั้งจงมันเข่าพ้น นี่แหละครับผมครับผม
โอ้นาหานาสามนี่เสียงบ่คือกันเนาะพ่อ
ครับผม
พ่อเรียนเสียงนั่นนี่บ่
ยังครับ
อัน เสียงหมาน่ะนะพ่อ
อันเนี้ย
แม่น
อันนี้ได้ครับ คือขันบ่แบบตามมาตาบ้านเฮาเนาะ
ครับ
มันมีหลายเสียง
ครับ
หมาในบ้านเฮาเอิ้นจังซี่ยามมื้อเช้ามา
ครับ
มันถิงไฟครับ
ครับ
ขี่เท้าผมดังหมาบัดนี้
จังได๋พ่อมันเป็นจังได๋
มันจามเด้ บัดนี้ขี้ขัดหอนเด้
นี่ครับเนาะ
นี่การหอนครับอันนี้ต่างหากเนี่ยวันที่นี่ตามธรรมดาหมาสี่ตัวด้วยวะเนี่ย
หมาสี่ตัว
ปั้นเขาปั้นเดียวกันได้ญาติกันเซี่ยวสะ ญาติกันที่แรกเขาก็ได้ที่แรกอะเขาที่เด้อ
เอ๊ะ ออกแล้วพ่อ
เดี๋ยวถือขวานกัน เอาขวานตีหัว นี่แหละครับตายว่านี่ครับ
จากหมาจากคนนะสิ
ว่าคนพุ่นนี่เดี๋ยว
โอ้ยสุดยอดพ่อสุดยอดนี่การเลียนเสียงนะครับว่าที่เป็นเสียงสัตว์เสียงพิณเสียงไม้โอแกน เสียงแซกโอ้ยอัจฉริยะ
อันนั้นเสียงต่างๆตามที่จริง
ครับผม
เมื่อวานบ่ได้เห็นเมื่อวานเนี่ยครับวันนี้เพิ่งได้ฟังครับผม
ครับ ครับ
เสียงต่างๆเด้มันหลายเสียงอยู่กันที่สุดท้ายพอเสียงหนึ่งนี่อึ้งห้องครับบัดนี้
เสียงอึ่งห้อง
อึ้งห้องอะไรครับ อึ้งห้องได้ของครับผม
อึ่งห้องได้ของ
มันมีสองตัวหลายตัวเด้
ครับ
ขันตัวเดียวห้องเนาะ นี่ตัวเดียวได้ครับเนี่ยขันสามตัว
ครับ
นี่แค่นั้นแหละครับอึ้งห้องได้ของ
โอ้ฝนอย่าตกเด้ออึ่งห้องละทางแล้วอย่าตกน้ำมันนี่นะ เอาพอว่างหันผ่านไปแล้วใส่ประยุกต์ใส่ดนตรีเสียงต่างๆมันอยากใส่เสียงล่ำนะพ่อ
ว่ากันครับ
เสียงล่ำมันนี่บ่หยังดอกให้หมอแค้นนี่ละล่ำใส่
เอาบอกแค่ลำใส่เถอะครับ
แม่นครับ
เอาโอเคครับ
ครับผม
แต่พอลำไม่พอพี่จะโปอย่างเดียวได้ครับ
ครับผมพ่อ
โปอย่างลำมาเป็นได้หมอแค่ลำใส่ก็ได้ครับ
หมอลำแขนอันตันเป็นตะขายสมหัวดีเว้ย
จะบอกตัวพออยาก
เป็นตะกินตับหวานมันยังท้องคือใครใครเนี่ยเลย
คือเดี๋ยวแต่คนไม่ดอกเทแต่พอกิน
บ่แม่นกินบ่ขี้บ่ท้องก็ได้
สิบ่ใครจังไหนเนาะพากันกินแต่ตื่นบอล
เนี่ยด้วยเอ้า ลำอยู่ก่อนยังคู่ใส่ครูบาอาจารย์เฮาเบิ่ง
เอาดวงนี้เดี๋ยวดวงไหนครับ
เอาดวงนี้ล่ะพอ
นี่มันเป็นดวงอื่นโอเคดวงนี้
เอาดวงนี้ล่ะมันจังสิ่ง
นี่เอาดวงนี้กับดวงนี้
ไทบ้านเพิ่นก็ว่าเป็นจังซั่นล่ะ บ่มีผู้หัวจักนำดอกฟังหมอลำล่ำคักๆแล้วฟังหมอแค้นล่ำเด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านบัดนี้
ซอยหมอแค้นล่ำครับ
โอละนอ แม่ยังมาลูบท้องคอยรวยรวย คอยสิแวบไว้อยู่แต่ว่าสิได้พ่อหน้าที่บ่ เอาละฮะนี่ปันวันเอ้ยแก้มเจ้าปันวันนี่ละนักล่ำกันอยู่ทางกาฬสินธุ์บ้านคอยอยู่กาฬสินธุ์ได้ไอ้ไหม พุ่นละเมืองดินดำน้ำซุ่มพุ่นละ ผู้ขามีน้ำว่าวุฒิศักดิ์ฟ้าแลบคือไอ้วุฒิไส้เมื่อวานนี่ละ
อยู่กาฬสินธุ์นี่ล่ะ
อยู่กาฬสินธุ์ได้พอ
เพราะปลาแดกแน่ล่ะปลาแดกจักไห้ได้อล่ะ
บ่อึดปลาแดกนั่นนะ
ที่
แต่ว่าเป็นปลาแดกปลาไตที่มันเป็นปลาแดกปลาเป็น
ว้าย นี่โอ้เอาหน่อย
หุ่นบ่จบบ่งามปานใดดอกพอเลือดเนื้อเสียไขข่อยอยู่บ้านหนองโพนขึ้นตำบลหน้าจำปาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ในเจ้าวินไปใส่มาลำได้ทันทีอยากเดือพออยากได้หมอลำดีเชิญเจ้าไปติดต่อมาลำได้
คนขี่พงขี่พนโซนเนี่ยล่ำมวนเนาะ
ง่วงเอ้ยง่วงมาเบิดแล้วละบ่นอ นองู นอ อัมเบ
บ่กล้ามาดอกมันย่านข่อย
เขาคอกเด้อเขาคอกเขารักเขาคอกเขาเล่าเด้อบัดนี้ เอาหันนี้กันเราเพื่อนลำบ่แม่นของยากบ่อืดบ่อยากคือตั้งลุงสีคันลำดีบ่อืดคนจ้างคันยกตัวอย่างยกตัวอย่างหมอลำวุฒิศักดิ์บ่ว่าบุญเดือนได้กงานเตรียมลาดผ่านทั้งคู่สุขได้ออกประกาศทุกๆท่านนี้ว่าแต่หมอลำดีอายหมอแค้นเอวอ่อน อุ้ยตาอ่อนซ่อนเอวแล้วอีหลิวัน ว่าแต่บ่ฮอลำดีอายบ่แค้นเอวอ่อนไปลำอยู่บ่อนบ้านไกลบ้านไกลบุญบังไฟบ่หรือบุญกองบวชอยากให้ผมในสะดือไปหวดเฉลิมชันหลองงานกินดอกงานขึ้นบ้านใหม่นี่เอาหมอลำไหนไปให้เสียไปงานข่อยหมอแค้นซุ่มตูข่อยนี่ก็เป็นหมอแค้นนี่ก็ไปคือกันปานงัวเทียมขูบ่มีมืออยู่กับลูกกับเมียไตเลือเนื้อไปเบื่อตลอดบ่มีมือจอดมือพักมือเศร้าพอว่าโตของเอาได้เงินส่วนแบ่งเว้าพื้นลำกะบ่มีผู้แข่งก็แล้วล่ะทางผมยายเอ้ยยายเว้าพื้นโค้งบ่มีเสียเปรียบสิมาหนึ่งกินเรียบหนึ่งไม่มีซองคันเว้าพื้นลำกะไหลทำนอกกระจนนับบอกควยบอกคอยว่าแต่ผมได้ไวออกทำวันที่ขีดเบิงดื้อตังแต่ผีอยู่ในป่าซาได้ยินพวกข้ายืนลองยืนลำพากันเอาตีนทำฟ้าลงจนมุนพากันแตกสะดือกุนกุนจากลงจากหลุมมานั่งซุ่มกันอยู่ข้างนอกคิดเบิงแน่ตั้งแต่พี่หลอกก็ยังขีดอ่อนซ่อนเด้อหมอลำก่อนอยู่ในถีบมาวอกกับบ่มีไผถ่อผมดอกคุณได้คนละสิตายฟังแล้วตาเจ็บคนดังแบบฟังแล้วดังโมคนตานตกฟังแล้วตานทีไปคนขานรีบฟังแล้วขาโคงคนหำโป่งฟังแล้วหำเหี่ยว มันโป่งจักหน่อยบอกก็ได้ฟังกะสิเหี่ยวลกจักหน่อยอยู่ดิ
ห่วย มันโป่งอยู่เด้ของข่อย
ผู้จังเรื่องโจรว่าขวดป่องเหี่ยวบออยากลุกไปใส่มักลำไว้ลำจดลำเลงผมกะว่าผมเก่งละบ่แม่นทางคุยไผมาสุยมาสุยตาตาให้ยังเขียดไผเบาให้เขียดเบาว่าจากแข็งสิเอาเอ็นเข่าแท่งขาสีเปืองเดิง แท่งอย่างเดียว เพิ่นจ้างเข้ามาเดาโดยเฉพาะ ตุ้มเปิดเปิงกับตุ้มเปิดตุ้มเปิงตุ้มเปิดเปิงตุ้มเปิดตุ้มเปิงไผ่ได้เบิงได้ยินได้ฟังมหอลำดังวุฒิศักดิ์ฟ้าแลบปากอยู่ดีกินแสบอายุยืนยาวบ่ไข่บ่หนาวเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไปทางใดขุดดินกวนกวนละมีเหือมีแห้งโรคตับแข็งหรือว่าโรคกะพอสิปวดน้ำหล่อน้ำใส่น้ำพุ่งเว้ากุ้งจุง โอ้ยเนาะ ปัวได้แต่ผู้อื่นดอก เจ้าของนี่มีแตะกินกับนอน เอาอาจารย์บัดนี้ผ้ายาวลงฮะบัดนี้ อ่อนซ่อนไหลอาจารย์มือนี้เขาเป็นลูกศิษย์อีพอทั้งสองคนเลยนี่เนาะมือนี่เนาะ นั่งเฝ้ากันอยู่เบิดมือ ตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำ เอาฟอนแม่ฟอน เจ้าได้เปรียบมูได้มือนี่เจ้ามาฟอนตะเวน
ฟ้อนแล้วเราเอามั่วเขาคอกเรียบร้อยแล้ว
เอาหันนี่เขาเราซ้ำนี่เอาลันเดอลงวานนันเดอว่าละจูงก่อนหลังผู้ฟังมันเยินสิเดินไปหน้าเดินไปหน้าไปหน้าไปหาก่อนมันต่อเอาลันนอเดอแม่นบัดนี่ก็ฟังวันบอนเดินนันนามจักเลี้ยวจันจักเลี้ยวจันให้เจ้านำทางแค้นสุดสันแน่นนอว่าเลยหมอเป่าไปเด้อเจ้าสิป้าแค้นเขาว่าซ้ำลำบาดทีเป่านั่นเด้อให้มีที่ทุ่มมาลงตุ่มคุมเขินบาดทางลำนอแม่นเยิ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 นเดินให้ถูกจังหวะเป่ามาหานอแม่นลูกกังปล่อยวางลงปุ่มมาโนลามีสองมาลมาซ้อนละสอนอูนับนั่นเดือมาหาลูกโปบโดนลามีซ้อนขั้นก่อนได้นอแม่นมีเพลงให้เป่าสีนอแม่นซาซา ซาซา ซาซาว่าไปจะไว้โหดการดูดลงนอแม่นลูกต่อยคอยให้เดี๋ยวนำทันละกระเป๋าสถานหดันเทเลนเตม เอาเต้ยบัดนี้อาจารย์ อีแม่ได้ยินบ่เตยโควิด บอดยากตะบานเฮายากหอดเมี่ยงแถนผู้นี้ อาจารย์พอพี่ละไส้ฟ้าแลบแล้วเขียนไว้โควิดสะกิดแถนว่าซั่น โควิดโควิด-19โควิดละโควิด-19คนทั้งแผ่นดินต้องหวาดผวาเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาทั่วทั้งโลกาฝรั่งอังกฤษเขากลัวโควิดกลัวติดกลัวตาย เดือดร้อนไปทั่วทุกแดนเมืองฟ้าเมืองแขนนี่ก็ยังวุ่นวายที่เด็กไม่มีที่ไปผัวเมียไม่ทำอะไรจะไปที่ไหนก็กลัวโควิดพี่น้อยเลยติดแต่คำว่ารอ คุณหมอเพิ่นก็ยังขอห้ามดิคุณหมอก็ยังขอห้ามผัวเมียก็ตามให้เว้นให้ห่างผู้เป็นผัวเลยบ่ได้สั่งผู้เป็นเมียก็เลยบ่ได้งางคนหน่อยแม่นซอยแถนเว้าแป้นแป้นพญาแถนยักษ์ใหญ่เฮ็ดให้เป็ดไก่งัวควายไตหาแถนเลยว่าเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนซ้ำโควิดสั่งเลี้ยงไปสัมพังมียาแก่ มียาแก่ เอาแอวดีๆเด้ออาจารย์
คืนก่อนล่ำตี หาหมองลงเด้อจานเด้อ
สวดสวดกับพี่น้องครับ